สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Isan in Sweden Channel นะคะ ตอนนี้ด้านหลังของเหมียวนะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือขึ้นนะคะ ซึ่งดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเดินมาปิดซาวน่านะคะเผอิญว่าจังหวะที่ปิดนี้ก็เลยหันไปดูทางภูเขาด้านหลังนะคะ ท่านจะเห็นแสงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเหมียวจะทำเป็นวิดีโอภาพนิ่งให้ดูนะคะ เพราะว่าวิดีโอเราถ่ายโทรศัพท์แล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก ถ่ายวิดีโอแสงเหนือไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าถ้าถ่ายรูปเนี่ยจะชัด เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ